ไต้หวัน SEMICONDUCTOR หรือ TSMC มีอะไรทำไมฮอตจัง กองทุนหุ้นเทคแทบทุกกองต้องลงทุนเห็นเป็นอนาคตของโลก เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ คลิปนี้เรายังอยู่กันในอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR กันอยู่นะครับ ผมเคยทำหุ้นเกี่ยวกับ ASML ไปแล้ว หุ้นนั้นน่ะเป็นหุ้นที่ผลิตเครื่องมือนะครับ ที่สำหรับจะสร้าง SEMICONDUCTOR ขึ้นมา แต่หุ้นตัวนี้หรือว่าไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยเป็นโรงงานที่รับผลิต SEMICONDUCTOR เลยครับ ไม่ใช่ขายเครื่องนะเพื่อคือซื้อเครื่องมาจาก ASML เนี่ยมาอีกทีหนึ่งและมาผลิตชิปเซ็ตขายป้อน Intel Nvidia เอ่ย Apple เอ่ยหรือแม้แต่แบรนด์ต่างๆ ทั่วโลก แล้วบอกเลยนะครับว่าไต้หวัน SEMICONDUCTOR เป็นบริษัทที่ไม่ธรรมดา ก่อตั้งมาประมาณปี 1987 แต่ณปัจจุบันสามารถก้าวขึ้นเป็นอันดับต้นๆของโลก และครอง Market Share นะครับ หรือว่าส่วนแบ่งการตลาดในชิปในประเภทของ logic ก็คือชิปประมวลผลต่างๆ ชิปการคำนวณต่างๆเนี่ยสูงถึง 24% ในปี 2020 เพื่อนๆลองคิดดูกันนะครับว่าในสภาวะตลาดโลกเนี่ยขาดชิปเซ็ตแต่บริษัทเดียวสามารถครองได้ 24% จะมีอำนาจในการต่อรองขนาดไหน และเท่านั้นไม่พอครับกำไรยังเติบโตก้าวกระโดดอย่างมากในหลายปีที่ผ่านมา มีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ แล้วผมอ่านจดหมายของผู้ถือหุ้นครับ ผมรู้สึกว่าโอ้โห ผู้บริหารมั่นใจมากถึงอนาคตในการเติบโต แล้วนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็บอกว่าในธุรกิจเนี่ยมีโอกาสเติบโตในระยะยาว มีจุดอ่อนค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่ายังไม่พูดถึงราคาหุ้นถูกหรือแพงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลทั้งหมดจากคลิปในวันนี้ ผมเอามาจากรายงานประจำปีของบริษัท TSMC หรือว่าไต้หวัน SEMICONDUCTOR แทบทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันเลยครับว่าไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยมีดีอะไร อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับไต้หวัน SEMICONDUCTOR เป็นบริษัทที่รับจ้างผลิตนะครับ ไม่มีแบรนด์ของตัวเองแปลว่ามีใครจ้างมาก็นำมาผลิต แต่สิ่งที่น่าสนใจคือกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของตัว TSMC นี่ครับ ผมไปดูแล้วว่าเขามีแพลตฟอร์มสำหรับรองรับลูกค้านะ อย่างแรกเลยที่อยากเป็นลูกค้าเขาปุ๊บก็ต้องมาหาที่แพลตฟอร์มกรอกข้อมูลว่าคุณมีอะไรบ้าง จะผลิตชิปประเภทไหน คุณมีข้อมูลหรือเปล่า คุณมีวิธีการกระบวนการผลิตหรือเปล่า คุณขาดตรงไหนมา แล้วเราจะสามารถประมวลผลหรือว่า บอกได้ว่าคุณจะผลิตเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ กระบวนการ process โดยเฉลี่ยของอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าไม่ใช่ชิปที่เป็น commodity หรือว่าผลิตมาแล้วก็รอคนไปซื้อเนี่ย แต่ถ้าเป็นสั่งทำเนี่ย เวลาใช้การผลิตนะครับ จะอยู่ประมาณ 24-26 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ นั่นแปลว่าโอ้โห กว่าวางแผนการออกแบบกัน กว่าจะผลิตชิปตัวหนึ่งเสร็จเนี่ย ครึ่งปีนะครับ และเท่านั้นไม่พอครับ ในอุตสาหกรรมการผลิตชิปนะครับ เดี๋ยวผมเคยบอกไปแล้วนะ ใช้เงินลงทุนสูงมากนะครับ 10-40 billion แล้วแต่ความไฮเทคของแต่ละอุตสาหกรรมนั้นๆครับ และปัจจุบันนะครับตัวของไต้หวัน SEMICONDUCTOR ถือได้ว่าเป็นโรงงานผลิตชิปหรือว่า SEMICONDUCTOR เนี่ยทันสมัยอันดับต้นๆของโลก สามารถผลิตเวเฟอร์ได้ครับตั้งแต่ 100 200 และ 300มิลลิเมตรนะครับหรือประมาณ 12 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ 6 นิ้วนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับมี 5 โรงงานของ TSMC รวมบริษัทลูกนะครับซึ่งสามารถผลิตเวเฟอร์ขนาด 12 นิ้วหรือ 300 มิลลิเมตรถือว่าเป็นเทคโนโลยีสูงสุดที่เป็น mass production ณ ตอนนี้นะครับในส่วนเวเฟอร์ขนาด 8 นิ้วนะครับหรือว่า 200 มิลลิเมตรเนี่ยมีอยู่ 6 โรงงาน และในส่วนของ 6 นิ้วนะครับหรือว่า 100 มิลลิเมตรเนี่ยมีแค่โรงงานเดียวนะครับที่ยังผลิตอยู่ ซึ่งหุ้นไต้หวัน SEMICONDUCTOR นะครับจดทะเบียนอยู่ 2 ตลาดนะก็คือขายหุ้นจริงๆหรือว่าจดทะเบียนจริงๆเนี่ยในตลาดหุ้นไต้หวันรหัสนะครับ 2330 นะครับ และอีกส่วนหนึ่งครับเป็น ADS นะครับ จดทะเบียนอยู่ในตลาดทรัพย์นิวยอร์กชื่อ ticker ครับก็คือ TSM โดยข้อสังเกตของผมนะครับในตัวของบริษัทไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยเขาบอกว่าชิปที่เขาเรียกว่า Advanced Technology เนี่ยจะถือว่าต่ำกว่า 16 นาโนเมตรลงไป แต่ที่ผมอ่านมาเนี่ยของตัวใหม่ล่าสุดของ OECD เนี่ยเขาบอกว่าต่ำกว่า 10 นาโนเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่า Advanced Technology หรือว่า Advanced Semiconductor เนี่ยผมขออนุญาตใช้ตามไต้หวัน Semiconductor ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่ในข้อมูลของ TSMC นะครับ ข้อมูลจากรายงานประจำปีนะครับ ในปี 2020 ที่ผ่านมารายได้มากกว่า 58% มาจาก SEMICONDUCTOR แบบประเภท Advanced หรือว่ามีขนาดต่ำกว่า 16 นาโนเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับปี 2019 นะครับ สัดส่วนนี้อยู่ประมาณ 50 เอง นั่นหมายความว่าครับบริษัทเร่งที่จะขายสินค้าหรือว่าอยากจะผลิตสินค้าที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า มีแนวโน้มที่จะได้ราคาที่ดีกว่าขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า SEMICONDUCTOR ประเภทต่างๆ หรือว่าขนาดต่างๆนะครับ ใช้ในอุตสาหกรรมใดบ้าง ตัวที่เป็นพระเอกเลยนะครับ ก็คือทำยอดขายว่าเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดของไต้หวัน SEMICONDUCTOR ได้เนี่ยก็คือขนาด 5 นาโนเมตรนั่นเอง ใช้ในอุตสาหกรรม โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ รุ่นแพงๆนะครับ รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อน อัจฉริยะต่างๆ ที่ช่วยให้คนขับรถเนี่ยขับได้อย่างสบายขึ้นนะครับ และเท่านั้นไม่พอครับยังใช้สำหรับชิปในการประมวลผลที่มีประสิทธิภาพขั้นสูงอีกด้วยครับ ต่อมาครับ 7 นาโนเมตร เป็นตัวที่ขายดีที่สุด แล้วก็สร้างรายได้ให้สูงที่สุดสำหรับ SEMICONDUCTOR ตัวนี้นะครับของบริษัท ใช้ในอุตสาหกรรมมือถือ แล้วก็ตัวประมวลผลขั้นสูงเช่นเดียวกันครับ ในส่วน SEMICONDUCTOR ขนาด 16 แล้วก็ 12 นาโนเมตรนะครับ ใช้ใน wearable ต่างๆ mobile ต่างๆ รวมไปถึง Cloud Computing สำหรับเก็บข้อมูลด้วยครับ SEMICONDUCTOR ขนาด 22 นาโนเมตรนะครับ ใช้ในเรื่องของ IoT ในเรื่องของ Consumer Product ต่างๆ ทีวีที่เป็นพวก 4K ทำให้ภาพชัดเสียงชัด จะได้ผมเล่าในเรื่องของ Product ต่างๆ ที่ไต้หวัน SEMICONDUCTOR ผลิตออกมานะครับ เราจะมุ่งเน้นไปที่ 5 อุตสาหกรรม นั่นคือ 1 เลยนะครับสมาร์ทโฟน 2 ในเรื่องของชิปประมวลผลต่างๆ ที่ใช้ในเรื่องของบล็อกเชน GPU CPU ขุดบิตคอยน์ก็อยู่ในหมวดนี้เช่นเดียวกันครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการประมวลผลใช้พลังงานน้อยลง อย่างที่ 3 นะครับ IoT อย่างที่ 4 Automotive นะครับ หรือว่าพวกอุตสาหกรรมรถยนต์ต่างๆ อย่างที่ 5 ก็คือ Digital Consumer Electronics ก็คือเครื่องใช้ต่างๆ ที่คนเราเนี่ยใช้กันอยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันนั่นเอง จากที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วครับ พูดถึงภาพรวมของอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เราจะเห็นได้เลยว่า 5 อุตสาหกรรมนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ผมบอกว่าจะเติบโตอย่างมากในอนาคต ซึ่งอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับไม่ใช่อุตสาหกรรมใหม่ แต่กระบวนการหรือว่า ยุคต่อไปของอุตสาหกรรมเหล่านี้จะมีการใช้เทคโนโลยีเพิ่มสูงมากขึ้น และตัวที่จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้ เทคโนโลยีเหล่านั้นสามารถใช้ได้ก็คือ SEMICONDUCTOR นั่นเองครับ อย่างแรกเลยครับเรามาดูที่สมาร์ทโฟนแล้วกัน เมื่อ 5G มาครับบอกเลยว่าชิปแบบเก่าใช้ไม่ได้นะครับ ระบบ 5G จำเป็นใช้ชิปที่ประมวลผล 5G ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมือถือรุ่นใหม่ๆก็ต้องใช้ชิปรูปแบบใหม่ๆ หรือแม้แต่สัดส่วนการใช้ชิปเซ็ตในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ เมื่อก่อนอาจจะโอ้โหระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินิดหน่อย มีระบบออโต้บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ในอนาคตเราบอกมาแล้วเมื่อรถไฟฟ้ามานะ การประมวลผลการเก็บข้อมูลใช้ชิปเซ็ตมหาศาล และในอนาคตในระยะยาว รถยนต์ไร้คนขับหรือโดรนต่างๆเนี่ยมาแน่นอนครับ การใช้ SEMICONDUCTOR จะมีสัดส่วนมากต่อสินค้า 1 ชิ้น นั่นแปลว่าแม้ว่าอุตสาหกรรมจะไม่เติบโต หรือจำนวนชิ้นที่คนเราซื้อเนี่ยเท่าเดิมนะ แต่สัดส่วนในเรื่องของ SEMICONDUCTOR ราคามูลค่าจะเพิ่มสูงมากขึ้น จะทำให้ไต้หวัน SEMICONDUCTOR ได้ประโยชน์ตรงนี้นี่เองครับ จากรูปนะครับที่ผมมาให้ดูนะครับ ผมอยากจะให้ดูถึงสัดส่วนรายได้ของบริษัทต่างๆ ว่ามาจากไหนบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือมาจาก เวเฟอร์ครับก็คือผลิต SEMICONDUCTOR นี่แหละ แต่ว่าหน่วยที่ใช้วัดนะครับก็คือจำนวนเวเฟอร์ที่ผมบอก 300 200 100 มิลลิเมตรนั่นเองครับ เรามาดูในปี 2019 นะครับจำนวนเวเฟอร์ที่ผลิตออกมานะครับและขายในประเทศอยู่ที่ 1,670,000 เวเฟอร์ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับอยู่ที่ 8,390,000 เวเฟอร์ รายได้นะครับ ภายในประเทศอยู่ที่ 91 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน และส่วนรายได้ที่เกิดจากการส่งออกนะครับอยู่ที่ 836 ล้านดอลลาร์ไต้หวันในปี 2019 พอมาในปี 2020 นะครับจำนวนเวเฟอร์ที่ขายได้นะครับจาก1.6 ล้านเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ 2 ล้านเวเฟอร์ ที่ส่งออกเนี่ย8,390,000 ก็ขึ้นมา 10,360,000 นะครับมูลค่าที่เกิดขึ้นก็เพิ่มสูงขึ้น รายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศ 113 ล้าน8แสนดอลลาร์ไต้หวัน และรายได้ที่เกิดจากการส่งออกนะครับอยู่ที่ 1,064 ล้านดอลลาร์ไต้หวันนั่นเอง แล้วเรามาดูช่องที่2นะครับในส่วนของรายได้อื่นเนี่ยนะครับที่เป็นโน้ต2เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสัดส่วนรายได้เนี่ยเมื่อเทียบกับรายได้จากการขายเวเฟอร์เนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะครับเป็นสัดส่วนที่น้อย แล้วรายได้อื่นๆเนี่ยมาจากอะไรบ้างก็มาจากการ test มาจากการประกอบ หรือมาจากการ QC ต่างๆ รวมไปถึงนะครับค่า royalty fee ต่างๆ ที่บริษัทเก็บได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าบริษัทได้รายได้มาจากการผลิต SEMICONDUCTOR เป็นส่วนใหญ่เลยครับ แล้วข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างนึงนะครับที่ผมเห็นนะก็คือ วัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ รายจ่ายต่างๆ ที่ตัวไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยจะนำมาใช้เพื่อผลิต SEMICONDUCTOR เนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ไม่กี่บริษัทเท่านั้นเอง อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเหล่านี้ประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ พวกแก๊สต่างๆ 2ก็คือตัวเวเฟอร์เนี่ยแหละครับ บริษัทรับผลิตอย่างเดียวแต่เวเฟอร์เนี่ยซื้อมาอีกทีนะ อย่างที่ 3 สารเคมีต่างๆ อย่างที่ 4 อุปกรณ์หรือว่าเทคโนโลยีการเจาะต่างๆ ที่ทำให้เวเฟอร์ต่างๆ กลายเป็น SEMICONDUCTOR ขึ้นมานะครับ และอุปกรณ์อื่นๆนี่ครับก็คือต้นทุนหรือว่า supply chain ทั้งหมดของการผลิต SEMICONDUCTOR จากตารางนะครับเขาไม่บอกว่าเขาสั่งซื้อมาจากบริษัทไหนบ้าง แต่จะเห็นได้เลยครับว่าตั้งแต่ปี 2019-2020 เนี่ย พวกซัพพลายเออร์ต่างๆ กระจุกตัวมากนะครับ เขาบอกว่าในปี 2019 นะ มีบริษัท A เนี่ยสั่งซื้อจากบริษัทนั้นส่วนเดียวนะก็คือ 17% ของรายจ่ายทั้งหมดของบริษัท บริษัท B เนี่ยสั่งซื้ออยู่ 19%บริษัท C อยู่ 7%บริษัท D อยู่ 10%พอมาปี 2020 นะครับ บริษัท A สั่งซื้อ 20%บริษัท B สั่งซื้อ 17%บริษัท C สั่งซื้อ 10%และบริษัท C สั่งซื้อ 9%นั่นแปลว่านะครับมีแค่ 4 บริษัทที่ขายของให้กับบริษัทไต้หวัน SEMICONDUCTOR ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลก ซึ่งกินรายจ่ายทั้งหมดเนี่ย 56%และบริษัทอื่นๆเนี่ยกินแค่ 44%นั่นแสดงให้เห็นถึงการกระจุกตัวของ supply chain แปลว่าเฮ้ย ถ้า บอลไม่แน่นนะ หรือว่าลูกค้าเล่นตัวเฮ้ยของไม่มีของขาดเนี่ย จะทำให้บริษัทไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ย ตกที่น่าลำบากได้นะครับ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่พึ่งพาซัพพลายเออร์บางเจ้ามากจนเกินไปครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ แต่เราต้องไปแกะดูว่าบริษัทไหนกันแน่ อันนี้น่าสนใจ และเท่านั้นไม่พอครับ พอพูดถึงเรื่อง supply chain แล้วเนี่ย เรามาดูกันว่า บริษัทไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยขายให้กับลูกค้าใดบ้าง ข้อมูลที่ได้มาคล้ายๆกันเลยครับ นั่นก็คือในปี 2019 นะครับ ขายให้ลูกค้าบริษัท A เนี่ย 23% ของรายได้ทั้งหมด บริษัท B อยู่ที่ 14%และบริษัทอื่นอยู่ที่ 63%พอปี 2020 นะครับกันว่าขายให้บริษัท A เนี่ยสูงถึง 25%ของรายได้ทั้งหมด บริษัท B อยู่ที่ 12%และบริษัทอื่นอยู่ที่ 63% นะครับ นั่นก็แปลว่า เอ้ย ถ้าลูกค้าบอกไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้ว เคยซื้อเรามานาน หรือมีอำนาจต่อรองกับบริษัทมากขนาดไหน เพราะว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ กินสัดส่วน 10 กว่าถึง 20%เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่านี่ก็เป็นจุดอ่อนอีกอย่างนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แล้วก็ต้องพูดเลยว่าผลิตหรือว่าเกี่ยวข้องกันอยู่ไม่กี่ประเทศในโลก แน่นอนครับเป็นอุตสาหกรรมที่เขาเรียกว่ามีวงปิดและการมีบริษัทที่ร่วมในเทคโนโลยีระดับสูงเนี่ยอยู่ไม่กี่บริษัทครับ อาจจะเป็นธรรมชาติของอุตสาหกรรมนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ จากรูปนะครับผมเอางบการเงินมาให้ดูคร่าวๆแล้วมาดูกันว่า ฐานะทางการเงินของไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหน ที่ผมขีดเส้นมาให้แล้วนะครับ อันนี้คือ balance sheet นะครับ ในปี 2016 ถึง 2020 เนี่ยนะครับ ที่ผมลากมาให้ดูนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า โอ้โห Asset ของตัวไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยหรือของบริษัทเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และถ้าไม่พอครับเรามาดูหนี้สินนะครับหนี้สินของบริษัทเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะคงที่แล้วก็มาเพิ่มในปี 2020 จากประมาณ 700 กว่าล้านขึ้นเป็น 900 กว่าล้าน แต่เรามาดูบรรทัดสุดท้ายครับ อันนี้คือของสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แม้ว่าหนี้สินจะอยู่ 900 กว่าล้าน แต่ส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 1,785 ล้าน นั่นแปลว่า DE ประมาณ 0.5 นิดๆเท่านั้นเองสำหรับผมแล้วถือว่า ตัวของไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยมีฐานะการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของรายได้กันบ้างนะครับ ผมเอามาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ รายได้ตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2020 เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ารายได้เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างช้าๆ แต่มากระโดดเอาปี 2020 นั่นเองที่มีชิปขนาด 5 นาโน แล้วก็ 7 นาโน ออกมาเป็นพระเอกนั่นเองครับ ส่วน Gross Profit เนี่ยเป็นอะไรที่ผมสนใจมาก บรรทัดที่ 2 นะครับที่ผมไฮไลท์สีเหลืองๆไว้ เราจะเห็นได้เลยครับว่าปี 2016 ถึง 2019 เนี่ยตัวของรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ Gross Profit กลับไม่ค่อยเพิ่ม อยู่ประมาณนะครับ 490 กว่าล้านเนี่ยมาหลายปีแล้ว ทั้งที่รายได้เพิ่ม แต่มากระโดดเอาปี 2020 เลยครับ ซึ่งรายได้กระโดดเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ Gross Profit เนี่ยกระโดดขึ้นมาเหมือนกันครับ เป็น 711 ล้าน ในปีนี้นะครับ บริษัทอธิบายว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น 5 นาโนเมตร หรือว่าชิปที่เป็นเฉพาะเจาะจง สั่งผลิตเฉพาะเจาะจง ใช้เทคโนโลยีที่สูงเนี่ยสามารถทำรายได้ให้บริษัทเพิ่มสูงมากขึ้น และเป็นเรื่องปกติครับที่ผมเคยบอกนะว่าในอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันกันสูง ความผันผวนของราคาก็สูง เท่านั้นไม่พอครับ Product Cycle เนี่ยก็สั้นแปลว่าเอ้ยช่วงนี้อาจจะต้องการ memory นะ ช่วงต่อไปอาจจะไม่ต้องการแล้วก็ได้ หรือว่าต้องการน้อยลงราคาร่วงก็ได้ครับ แต่ที่ผมอยากจะให้ดูอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ net income นั่นเองครับ net income เราจะเห็นได้เลยว่ามีการทรงๆมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเหมือนกัน แล้วก็กระโดดในปีที่ 2020 ปีที่แล้วนะครับ มาที่ 518 ล้าน น่าจะเป็นเหตุผลเดียวกัน นั่นแปลว่า ถ้าการขยายกำลังผลิตใหม่ๆของไต้หวัน SEMICONDUCTOR ไปสู่นาโนเทคโนโลยีที่เล็กลงอย่างเช่น 7 นาโน 5 นาโน หรือ 3 นาโนเมตร ในอนาคตนะครับ นั่นแปลว่าโอกาสที่ รายได้และก็กำไรของไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยจะเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลในอนาคตอีกเช่นเดียวกัน เรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมครับจากรายได้ว่ารายได้มาจากไหนกันบ้างอย่างที่ผมไม่บอกให้เห็นนะครับว่า รายได้หลักเนี่ยมาจากเวเฟอร์นะ ในปี 2019-2020 นะครับ รายได้เติบโตนะครับจาก 927 ล้าน มาเป็น 1,178 ล้านนะครับ เรามาดูในเรื่องของภูมิภาคกันบ้างว่ารายได้ของไต้หวัน SEMICONDUCTOR มาจากไหน อันดับแรกเลยนะครับ มาจากอเมริกานะครับ ปีที่แล้วนะครับ ส่งขายอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 134 ล้าน แต่ปี 2020 เนี่ยเติบโตขึ้นมาอยู่ที่ 817 ล้าน อันดับ 2 เนี่ยก็คือประเทศจีน ปี 2019 ขายอยู่ 208 ล้าน ปี 2020 เนี่ยขายอยู่ 233 ล้าน ก็เติบโตไม่ค่อยเยอะนะครับ ในส่วนของประเทศไต้หวันเองเนี่ยมาเป็นอันดับ 3 นะครับ ปี 2019 ขายอยู่ 84 ล้าน ปี 2020 ขายอยู่ 129 ล้าน ต่อมานะครับก็เป็นกลุ่มประเทศยุโรป แอฟริกาเอยรวมๆกัน แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีส่วนร่วมของในอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR ค่อนข้างจะเยอะนะครับ และส่วนของอุตสาหกรรมไหนนะครับที่ใช้ชิปเซ็ตหรือว่าสั่งซื้อ SEMICONDUCTOR จากไต้หวัน SEMICONDUCTOR ไปเยอะนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ สมาร์ทโฟนในปี 2020 เนี่ยอยู่ที่ 645 ล้าน อันดับ 2 พวก High Performance Computing ก็คือตัวประมวลผลที่มีความประมวลผลที่อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ 439 ล้าน Internet of Things 110 ล้าน Automotive หรืออุตสาหกรรมรถยนต์ 44 ล้าน Digital Consumer Electronics อยู่ที่ 54 ล้าน และอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับอยู่ที่ 44 ล้าน และเรามาดูกันบ้างนะครับว่า SEMICONDUCTOR ขนาดใดเนี่ยที่สร้างยอดขายได้ดีที่สุด เดี๋ยวบอกครับ เรามาดูในปี 2019 นะครับ ปี 2019 เนี่ยรายได้จาก 5 นาโนเมตรยังไม่มีนะครับ เพิ่งจะผลิตเป็น mass production หรือว่าขายได้ในปี 2020 เอง ขึ้นมาสูงถึงเกือบ 91 ล้าน ตัวนี้เป็น Product Hero นะครับ อยู่ที่ 7 นาโนเมตร อยู่ที่ 394 ล้าน เติบโตขึ้นจากปีแล้วเนี่ยที่อยู่ที่ 249 ล้านนะครับ ตัวต่อมาที่นิยมจริงๆก็คือ 16 นาโนเมตร อยู่ที่ 197 ล้าน 28 นาโนเมตร อยู่ที่ 149 ล้าน นี่ครับก็คือ Product หลายๆ อันนะครับ เพื่อนๆลองดูเลยครับว่ามี Product ประเภทไหนบ้าง แล้วก็รายได้ประเภทไหนบ้างนะครับ แต่จากข้อมูลที่บริษัทให้นะครับ เพื่อนๆก็จำเป็นต้องไปศึกษาต่อว่าเฮ้ยไอ้5นาโน 7 นาโน 9 นาโน 16 นาโนเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมประเภทใดบ้าง ใครเป็นลูกค้า แนวโน้มการเติบโตของอุตสาหกรรมจะเป็นเช่นไรต่อไปครับสำหรับผมนะครับไต้หวัน SEMICONDUCTOR เป็นหนึ่งในบริษัทที่เกาะเทรนด์การเติบโตของโลกนี้ในอนาคต เป็นบริษัทที่น่าสนใจในการลงทุนอย่างมากนะครับ แต่ผมขอย้ำเช่นเดิมนะครับว่า ข้อมูลเหล่านี้ไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจลงทุน เพื่อนๆต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่โอ้โหสนใจศึกษา SEMICONDUCTOR อย่างจริงจังนะครับ ในเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะมี session ที่เปิดซูมเนี่ยมาคุยกัน ผมตอนนี้กำลังอ่าน SEMICONDUCTOR ครับกำลังพยายามเนี่ยเอาบริษัทมาใส่นะ upstream เป็นบริษัทอะไรบ้างกินส่วนแบ่งตลาดอะไรบ้าง product เป็นอะไรบ้าง middle stream เนี่ยมีบริษัทไหนบ้าง ใครเป็นคู่ค้าบ้าง คู่แข่งสัดส่วนการลงทุนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็downstream เป็นใครบ้างนะครับ ถ้าเมื่อคนไหนสนใจเนี่ยก็ขอเชิญเข้ามาซูมด้วยกันครับ เพื่อได้ข้อมูลเหล่านี้ไปใช้พิจารณา แล้วก็ไปศึกษาการลงทุนในอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR ต่อนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับ แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที และทุกวันอังคาร3 ทุ่มนะครับ ผมกับคุณทีมมอรี่ไลฟ์นะครับ ก็จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนให้ฟังในชื่อรายการว่าดราม่าการเงินนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ